ปัญญาเกิดจากไหน แสงสว่างนำทางชีวิตที่ถูกต้อง ในห้วงแห่งชีวิตอันสับสนวุ่นวายนี้ หลายครั้งที่เราต้องเผชิญกับปัญหา อุปสรรค และความไม่แน่นอน คำถามที่วนเวียนอยู่ในใจอยู่เสมอคือ เราจะหาทางออกได้อย่างไร เราจะดำเนินชีวิตให้ถูกต้องและมีความสุขได้อย่างไร และคำตอบที่ทรงคุณค่าที่สุด คำตอบที่สามารถนำทางเราไปสู่แสงสว่างแห่งความเข้าใจคือ ปัญญา ซึ่งคำถามสำคัญยิ่งกว่าคือ ปัญญาเกิดขึ้นจากที่ใด หลักธรรมอันเป็นรากฐานสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่ความเข้าใจเรื่องปัญญานี้คือ ไตรสิกขา ซึ่งประกอบด้วย ศีล สมาธิ และปัญญา โดยสามสิ่งนี้เป็นองค์ประกอบที่สัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง และส่งเสริมซึ่งกันและกัน ไตรสิกขาเปรียบเสมือนบันไดสามขั้นที่เราต้องก้าวขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ศีลคือการรักษาความประพฤติทางกาย วาจา และใจ ให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีงาม ละเว้นจากการเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น การรักษาศีลไม่ใช่เพียงการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ แต่เป็นการฝึกฝนจิตใจให้มีความละอายต่อบาป เกรงกลัวต่อผลของกรรม เมื่อจิตใจของเรามีความสงบ มั่นคง ไม่ถูกรบกวนด้วยกิเลสตัณหา อันเกิดจากการประพฤติผิดศีลธรรม เราก็จะมีสภาพจิตที่พร้อมสำหรับการฝึกฝนในขั้นต่อไป สมาธิคือการฝึกฝนจิตใจให้ตั้งมั่นแน่วแน่ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่วอกแวก การทำสมาธิช่วยให้จิตใจสงบ เยือกเย็น มีกำลัง เราสามารถฝึกสมาธิได้หลายๆวิธี เช่น การกำหนดลมหายใจ การเดินจงกรม หรือการระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้ว เราจะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงได้ชัดขึ้น ไม่ถูกปรุงแต่งด้วยอารมณ์ และความคิดที่ไร้สาระ ปัญญา คือความรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งทั้งหลายตามสภาวธรรม เมื่อเรามีศีลที่มั่นคง มีสมาธิที่แน่วแน่ จิตใจของเราก็จะพร้อมที่จะรับเอาความรู้ที่แท้จริงเข้ามา เมื่อนั้นปัญญาจึงจะเกิดขึ้น ปัญญาที่แท้จริงนี้มิใช่ความรู้ที่ได้มาจากท่องจำตำรา หรือการเล่าเรียนเพียงอย่างเดียว แต่เป็นความรู้ที่เกิดจากการพิจารณาใคร่ครวญด้วยตนเอง จากการสังเกตและการเข้าถึงสัจธรรม ความหมายและที่มาของปัญญานั้นลึกซึ้งยิ่งกว่าเพียงแค่ความฉลาดหรือความรู้ทั่วไป ปัญญาที่แท้จริงในทางพุทธศาสนาคือ สัมมาทิฏฐิ ซึ่งหมายถึงความเห็นชอบ ความเห็นที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง สัมมาทิฏฐินี้เป็นองค์ประกอบแรกของมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นหนทางแห่งความดับทุกข์ ปัญญาเกิดขึ้นจากที่ใด พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ปัญญามีหลายระดับและเกิดได้จากหลายปัจจัย ที่สำคัญที่สุดคือ หนึ่ง การฟังธรรม สุตตมยปัญญา การตั้งใจฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือผู้มีปัญญาอย่างแท้จริง ด้วยจิตที่สงบและเปิดกว้าง เมื่อเราได้ฟังธรรมอันถูกต้อง ย่อมเป็นการเปิดประตูสู่ความเข้าใจใหม่ๆ เหมือนแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในห้องมืด สอง การพิจารณาใคร่ครวญ จินตามยปัญญา การนำเอาสิ่งที่ได้ฟังมาพิจารณาด้วยเหตุผล เชื่อมโยงกับประสบการณ์ของตนเอง ไม่ใช่เชื่อตามที่ได้ยินมาทันที แต่ใช้ปัญญาของตนเองพิจารณาถึงเหตุถึงผล มองเห็นความจริงของสิ่งนั้นๆ สาม การปฏิบัติและเห็นแจ้ง ภาวนามยปัญญา เมื่อเราพิจารณาแล้วเห็นว่าสิ่งใดถูกต้อง ก็ลงมือปฏิบัติ เมื่อลงมือปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เราจะเกิดประสบการณ์ตรง ซึ่งเป็นปัญญาขั้นสูงสุด ความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติและเห็นแจ้งด้วยตนเองนี้ ยั่งยืนและเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแท้จริง กล่าวโดยสรุป ปัญญาไม่ได้เกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ เหมือนแสงแดดที่สาดส่องลงมา แต่เป็นสิ่งที่ต้องอาศัยการเพาะปลูก การฝึกฝน และการลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง เปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้ เราต้องเริ่มจากการเตรียมดิน การหว่านเมล็ด การรดน้ำพรวนดิน การให้ปุ๋ย จนกว่าต้นไม้จะเติบโตออกดอกออกผล ในอดีตกาลเมื่อพระโพธิสัตว์ตรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้ พระองค์ทรงศึกษาธรรมะจากครูบาอาจารย์ ทรงฟังธรรม ทรงใคร่ครวญ ทรงเจริญภาวนา จนกระทั่งตรัสรู้อริยสัจสี่ อันเป็นแก่นแท้ของปัญญา ปัญญาของพระองค์ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงข้ามคืน แต่มาจากการสั่งสมบุญบารมี การฝึกฝนจิตใจมาอย่างยาวนาน เราเองก็สามารถสร้างปัญญาให้เกิดขึ้นในตนเองได้เช่นกัน เพียงแต่เราต้องเข้าใจหลักการพื้นฐาน และนำไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ การประยุกต์ใช้หลักธรรมเรื่องปัญญาในชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันของเราเต็มไปด้วยสถานการณ์ที่ต้องอาศัยปัญญาในการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย อย่างการเลือกซื้อของ การวางแผนการเดินทาง ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆ อย่างการดำเนินชีวิต การทำงาน การสร้างครอบครัว และการเผชิญกับความทุกข์ยาก หนึ่ง การมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ ปัญญาจะเกิดได้ดีเมื่อจิตใจมีความสงบ การฝึกสติในทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะกิน เดิน นั่งนอน ทำงาน หรือสนทนา ช่วยให้เรามีโอกาสได้พิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างมีเหตุผล เมื่อเรามีสติ เราจะสามารถสังเกตเห็นความคิด อารมณ์ และการกระทำของตนเองได้ชัดเจนขึ้น เราจะตระหนักถึงผลที่จะตามมาจากการกระทำของเราก่อนที่จะลงมือทำ ตัวอย่าง เมื่อเรากำลังจะพูดบางคำที่อาจทำให้ผู้อื่นเสียใจ หากเรามีสติ เราจะยั้งคิดสักครู่ว่าคำพูดนี้มีประโยชน์หรือไม่ จะทำให้เกิดความแตกแยกหรือไม่ หากไม่ใช่ก็ไม่ควรพูด การรักษาใจตนเองและผู้อื่นให้สงบสุข ก็เป็นผลจากปัญญาที่เกิดจากมีสติ สอง การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง บ่อยครั้งที่เรายึดติดกับความคิดของตนเองจนไม่ยอมรับฟังผู้อื่น การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง เปรียบเสมือนการเปิดประตูรับแสงสว่างใหม่ๆ เราอาจได้มุมมองที่คาดไม่ถึง ได้ข้อคิดที่จะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ดียิ่งขึ้น การพิจารณาฟังธรรมจากแหล่งต่างๆ ด้วยใจที่เปิดกว้าง จะช่วยขัดเกลาทิฏฐิมานะของเราให้ลดลง ตัวอย่าง ในการทำงานเป็นทีม หากเกิดความขัดแย้งเรื่องความคิดเห็น แทนที่จะยืนกรานความคิดของตนเอง ลองเปิดใจรับฟังเหตุผลของเพื่อนร่วมงาน พิจารณาข้อดีข้อเสียของแต่ละแนวคิด แล้วค่อยๆ หาข้อสรุปที่ดีที่สุดร่วมกัน สาม การพิจารณาไตร่ตรองก่อนตัดสินใจ ก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ ควรใช้เวลาพิจารณาอย่างรอบคอบ ถึงผลดีผลเสียที่จะเกิดขึ้นกับตนเองและผู้อื่น มองเหตุปัจจัยต่างๆ ให้ครบถ้วน การรีบร้อนตัดสินใจโดยขาดการพิจารณา มักนำมาซึ่งความผิดพลาด ตัวอย่าง เมื่อได้รับข้อเสนอการลงทุนที่ดูน่าสนใจ ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด สอบถามผู้เชี่ยวชาญ เปรียบเทียบกับทางเลือกอื่น ๆ อย่าเพิ่งรีบหลงเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อโดยขาดการพิจารณา สี่ การเรียนรู้จากประสบการณ์ ชีวิตคือบทเรียนอันยิ่งใหญ่ ทุกประสบการณ์ที่เราได้รับ ไม่ว่าดีหรือร้าย ล้วนมีคุณค่า ในการสร้างปัญญา หากเราสามารถมองเห็นบทเรียนในทุกสถานการณ์ที่เราเผชิญ และนำมาปรับปรุงตนเองได้ เราจะเติบโตขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง ตัวอย่าง หากเคยทำผิดพลาดในการบริหารเงินจนเกิดหนี้สิน แทนที่จะเสียใจหรือโทษคนอื่น ควรพิจารณาว่าเราทำผิดพลาดตรงไหน มีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เกิดปัญหานี้ แล้วนำบทเรียนนั้นมาปรับแผนการใช้จ่าย การออม และการลงทุนในครั้งต่อไป ห้า การหมั่นเจริญภาวนา การฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้จิตใจของเราสงบ เยือกเย็น มีกำลัง และมีสมาธิ ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้น เมื่อจิตใจไม่ถูกรบกวนด้วยอารมณ์ เราจะสามารถใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่าง ในยามที่เผชิญกับความเครียดหรือความกังวล การทำสมาธิสักครู่จะช่วยให้จิตใจผ่อนคลายลง ทำให้เรามีมุมมองใหม่ๆ ในการจัดการกับปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ ตัวอย่างจริง เรื่องเล่าแห่งปัญญา เรื่องเล่าหนึ่งที่สะท้อนถึงพลังแห่งปัญญาได้อย่างงดงาม คือเรื่องของนายพรานผู้มีปัญญา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าอันไพรสนมีนายพรานผู้หนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงในการล่าสัตว์ได้อย่างแม่นยำ แต่เขากลับเป็นคนใจร้อน โมโหง่าย และมักจะลงโทษสัตว์ที่เขาจับได้ด้วยความรุนแรง วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเดินเข้าป่าเพื่อหาอาหาร เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ดังมาจากพุ่มไม้ เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ เขาพบกวางน้อยตัวหนึ่งติดกับดักของเขาเอง ด้วยความโมโห เขาจึงเตรียมจะใช้มีดฟันกวางตัวนั้น ทันใดนั้นเอง เสียงของแม่กวางก็ดังขึ้นจากที่ไกลๆ ท่านนายพราน อย่าทำลูกของข้าเลย โปรดไว้ชีวิตเขาด้วย ข้าจะให้ท่านไปที่ท่านต้องการ นายพรานเห็นว่ากวางตัวนั้นดูมีน้ำมีนวล ดูสมบูรณ์กว่าสัตว์อื่นที่เคยล่ามา จึงตัดสินใจยอมปล่อยกวางน้อยไป แต่มีข้อแม้ว่า แม่กวางจะต้องพาลูกของตนเองกลับมาหาเขาที่เดิมในวันรุ่งขึ้น แม่กวางตกลงและพาลูกกวางกลับไปที่บ้านอย่างปลอดภัย วันรุ่งขึ้น แม่กวางก็พาลูกกวางมาหาท่านนายพรานตามสัญญา นายพรานดีใจมาก เตรียมจะลงมือล่า แต่แล้วเขาก็เห็นแม่กวางร้องไห้อย่างเสียใจ น้ำตาของแม่กวางไหลอาบแก้ม ด้วยความสงสัย นายพรานจึงถามว่า เจ้าเป็นอะไรไป เหตุใดจึงร้องไห้ แม่กวางตอบว่า ข้าเสียใจที่ต้องจากลูกน้อยไป ถึงแม้ว่าข้าจะรู้ว่าท่านจะฆ่า แต่ข้าก็ไม่อยากให้ลูกของข้าเสียใจ คำพูดของแม่กวางทำให้หัวใจของนายพรานสั่นสะเทือน เขาไม่เคยเห็นความรักอันยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อน เขาเริ่มพิจารณาถึงการกระทำของตนเอง ว่าที่ผ่านมาเขาได้เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่นอย่างไร ด้วยความรู้สึกผิดและละอายใจ นายพรานจึงตัดสินใจปล่อยแม่กวางและลูกกวางไป ตั้งแต่นั้นมา นายพรานผู้นี้ก็เลิกอาชีพนายพราน เขาหันมาใช้ชีวิตอย่างสงบ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เขาเริ่มศึกษาธรรมะและนำคำสอนไปปฏิบัติ จนกลายเป็นผู้มีปัญญาและเป็นที่เคารพของคนในหมู่บ้าน เรื่องเล่านี้แสดงให้เห็นว่า แม้แต่ผู้ที่เคยดำเนินชีวิตผิดพลาด ก็สามารถเปลี่ยนแปลงตนเองให้มีปัญญาได้ เพียงแค่มีโอกาสได้เห็นความจริง ได้พิจารณาด้วยใจที่เปิดกว้าง และพร้อมที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ ข้อคิด และการปฏิบัติเพื่อสร้างปัญญา การสร้างปัญญาไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะทำได้ หากเรามีความตั้งใจจริง และปฏิบัติตามแนวทางเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการตั้งมั่นในศีล การรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์จะช่วยขัดเกลาจิตใจให้สงบ ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น การละเว้นการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม การพูดเท็จ และการดื่มสุราเมรัย เป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้จิตใจของเราสะอาด พร้อมสำหรับรับเอาสิ่งดีงาม สอง ฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จัดสรรเวลาในแต่ละวันเพื่อการทำสมาธิ แม้เพียงวันละ ห้าถึงสิบ นาที ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างมหาศาล เริ่มต้นจากการกำหนดลมหายใจ จดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าและออก เมื่อจิตใจฟุ้งซ่าน ให้ค่อยๆดึงกลับมาที่ลมหายใจอย่างอ่อนโยน สาม หาโอกาสฟังธรรม เข้าร่วมฟังการแสดงธรรมของพระภิกษุสงฆ์หรือผู้รู้ธรรมที่น่าเชื่อถือ ไม่ว่าจะผ่านการเดินทางไปวัด หรือผ่านช่องทางออนไลน์ พยายามฟังด้วยใจที่เปิดกว้างไม่ตัดสิน และนำมาพิจารณาด้วยตนเอง สี่ ฝึกเจริญปัญญาในชีวิตประจำวัน หนึ่ง การสังเกต มันสังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัว สังเกตการทำงานของจิตใจตนเอง สังเกตความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผล สอง การตั้งคำถาม เมื่อพบเห็นสิ่งใด ควรตั้งคำถามว่า สิ่งนี้คืออะไร เกิดขึ้นได้อย่างไร ดับไปได้อย่างไร มีประโยชน์หรือโทษอย่างไร สาม การใคร่ครวญ นั้นเอาสิ่งที่ได้ฟัง ได้เห็น ได้ประสบ มาพิจารณาไตร่ตรองด้วยเหตุผล เชื่อมโยงกับหลักธรรม สี่ การยอมรับความจริง ฝึกยอมรับสิ่งต่างๆ ตามที่เป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ ความไม่แน่นอน ความเปลี่ยนแปลง การยอมรับคือจุดเริ่มต้นของการปล่อยวาง ห้า เรียนรู้จากความผิดพลาด เมื่อทำผิดพลาดอย่าจมอยู่กับความผิดนั้น แต่ให้มองหาบทเรียนจากความผิดพลาดนั้น แล้วนำมาปรับปรุงตนเอง นี่คือการใช้ปัญญาในการพัฒนาตนเอง หก ฝึกการให้อภัย การให้อภัยตนเองและผู้อื่น เป็นการปลดปล่อยภาระทางใจ ช่วยให้จิตใจสงบและเป็นอิสระ ปัญญาจะเบ่งบานได้ดีในจิตใจที่ปราศจากความขุ่นมัว เจ็ด แสวงหาผู้รู้ หากมีโอกาสควรเข้าใกล้ผู้มีปัญญา หรือผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพื่อขอคำแนะนำหรือเรียนรู้จากแนวทางการดำเนินชีวิตของท่าน ปัญญาเปรียบเสมือนแสงสว่างที่จะนำทางชีวิตของเราให้พ้นจากความมืดบอดของกิเลส ตัณหา อวิชชา ปัญญาจะทำให้เรามองเห็นหนทางที่ถูกต้อง ความจริงของชีวิต และช่วยให้เราดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท มีสติ รู้เท่าทันอารมณ์ และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอให้ทุกท่านจงตั้งใจหมั่นเพียรฝึกฝนตนเอง ด้วยการรักษาศีล เจริญสมาธิ และเจริญปัญญา เพื่อให้แสงสว่างแห่งปัญญาอันบริสุทธิ์ส่องสว่างนำทางชีวิตของท่านไปสู่ความสุข ความเจริญ และความหลุดพ้นตลอดไป